สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำกินง่ายๆกับยายไกลบ้านนะคะ มาดูเมนูกับข้าวของยายวันนี้นะคะ ยายจะทำข้าวผัดกุ้งค่ะ เป็นข้าวผัดต้มยำนะคะ ใช้เครื่องต้มยำค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะมะเขือเทศนิดหน่อยค่ะ พริกขี้หนูค่ะ น้ำพริกเผานะคะ แล้วจะมีข้าวสวยนะคะถ้วยหนึ่ง เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยค่ะ ยายเปิดเตาแล้วนะคะ ยายจะใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนนะคะ น้ำมันร้อนๆแล้วนะคะ ใส่กุ้งค่ะ กุ้งลงไปผัดเลยค่ะ ยายจะผัดกุ้งก่อนนะคะ กุ้งเราเริ่มสุกแล้วนะคะ ยายจะใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะ ยายจะใส่หมดเลยนะคะ ผัดคลุกเคล้าค่ะ เข้ากันเลย น้ำพริกเผานะคะ ยายใส่น้ำพริกเผานะคะ พริกเผาลงไปผัดค่ะ ตามด้วยข้าวเปล่านะคะ เดี๋ยวมาปรุงรสนะคะ นิดหน่อยค่ะ ความแซ่บความนัวนะคะ น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ น้ำปลานะคะ นิดหน่อย ผัดให้เข้ากันค่ะ เราจะบีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวใส่ไปเลยค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ ชีฝรั่งต้นหอมผักชีนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วตักเสิร์ฟเลยค่ะ ข้าวผัดยายก็เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดต้มยำกุ้งค่ะ ทำกินง่ายๆเลยนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ